สำหรับเราอ่ะเราคิดว่าปีนี้เราจะจัดลำดับเมนูอาหารที่เราชอบจริงๆอะนะนั่นก็คือต้มเลือดหมู คือชอบมากต้มเลือดหมูเนี่ย key concept ของต้มเลือดหมูคืออะไรรู้ป่ะเครื่องในคุณต้องทำสะอาดจริงๆอย่างเสี่ยงจีเนี่ย หรือกระเพาะหมูหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณต้องล้างให้สะอาดไส้หมูเนี่ยต้องไม่มีความขมเลยแม้แต่นิดเดียวขมไม่ได้เลยขมนี่คือเซ็งหมดอารมณ์ ประเด็นก็คือ ร้านเนี่ยที่เข้ารอบในใจเนี่ยเราปีนี้เรากินมาเยอะมากนะด้วยความเป็นคนชอบกินก็จะไปกินหลากหลายนะครับมีเข้าตาจริงๆเนี่ยอยู่3ที่ที่แรกอ่ะนั่นก็คือตรง ที่ทำงานเก่าแถวลาดดำเนินนะครับหลังถัดจาก สยามรัฐไปจะมีซอยอยู่ตรงศาลเจ้าพ่อเสือนั่นก็อร่อยแต่ เครื่องให้น้อยหมายถึงว่าจำนวนเครื่องอ่ะพวก กระเพาะเครื่องในหรืออะไรอย่างเงี้ยมีไม่หลากหลายเท่าหัวใจ อะไรอย่างเงี้ยไม่ครบครันเท่าแต่ถามความอร่อยอร่อยไหมอร่อยแต่ไม่ได้อร่อย เท่าร้านที่เราจะให้อันดับหนึ่ง ร้านที่เป็นอันดับ2ในความรู้สึกเรานั่นก็คือ ร้านอยู่ตรงสีลม ก็คือเขาขายดึกๆขายตรงข้ามซอย2คนที่เที่ยวอ่ะจะรู้ดีนะก็เที่ยวกลับมาข้ามถนนมาก็จะเจอร้านนี้แหละ ก็รสชาติโอเค แต่ที่เรายกให้เป็น the best เลยนะ เกือบจะให้100คะแนนเต็มแล้วให้98คือหัก98เพราะอะไรรู้ไหมไม่ยอมใช้ข้าวหอมมะลิ ยังใช้ข้าวแบบ ข้าวเสาไห้ซึ่งจริงๆข้าวเสาไห้มันควรเอาไปทำข้าวผัดค่ะมันร่วนซุยค่ะข้าวถ้าเป็นข้าวหอมมะลิ perfect เลยแต่ว่าถ้าสมมติใครชอบกินข้าวหอมมะลินะแล้วเธอจะเหมือนขึ้นสวรรค์นะเธอเดินไปเซเว่นแล้วเธอไปสั่งข้าวเซเว่นที่เป็นหอมมะลิมา1ถ้วยแล้วเธอก็กินกับเกาเหลา เธอ ถ้าเธอยังไม่เคยกินเธออย่าเพิ่งตายเธอต้องไปกินอันนี้ก่อน อร่อยมากผมยกให้นะ ต้มเลือดหมู นะ ต้มเลือดหมูปากน้ำ ไม่มีภาพไม่มีอะไรทั้งนั้นไม่มีพิกัด ร้านเขาเนี่ยอยู่ตรงข้างหน้าร้านโกโก้อาม่าปากน้ำที่คนไปต่อคิวเยอะๆแต่เราว่าโกโก้อาม่ามันหวานเกินไม่ไหว คืออยู่ตรงหน้าข้างหน้านั่นแหละ ร้านเนี่ยอยู่หน้าร้านทองนะขายที่ฟุตบาทเขาจะขายช่วงเย็นๆร้านทองปิดเขาถึงจะขาย เครื่องใน อร่อยไม่มีกลิ่นทำสะอาด อร่อยอะพูดไม่ถูกมันดีไปหมดหมูสับ ลูกชิ้นที่ใช้ไม่แป้ง เนื้ออร่อย เนื้อหมูอะอร่อย เครื่องในนี่นะโอ้โห กัดไปนี่ไม่มีความขมเลยแม้แต่นิดเดียว เสี่ยงจี้ ไม่มีกลิ่นเยี่ยวหมูติดเลย ทุกอย่างเลิศอะ ไปกินเถอะ อร่อย ตับก็ลวกไม่ได้แข็งแบบ บางร้านเนี่ย ลวกตับเนี่ยนะ อย่างกับตับเหล็ก แข็งไม่ไหว ไม่อร่อย ตับมันต้องลวกแบบมีความจุยส์นิดนึง นึกออกไหม แล้วตับนี่นะลวกมาอย่างพอดี เธอต้องไปกิน อร่อย ยกให้เป็น the best เลย ต้มเลือดหมู ปากน้ำ search ไปเจอเลย อร่อยจริงครับ